มาถึงส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเอกสารการผ่านตม.ที่หลายๆคนรอฟังอยู่ใช่ไหมคะว่าน้ำฝนผ่านตม.ยังไงเพราะอันเนี้ยจุดไคลแม็กซ์เลยนะทุกคนน้ำฝนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวเป้าหลักแหละทุกคนคือแบบทุกคนงงมากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะที่รู้ว่าน้ำฝนแบบเดินทางไปเกาหลีคนเดียวเนี้ยทุกคนแบบถามแบบ เล่าไป20รอบเอาจริงก็ถามว่าผ่านตม.ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนถ้าเราไปเที่ยวจริงๆอ่ะเรามั่นใจเลยว่าเราไปเที่ยวจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยากเลย
เบรกกันตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคนน้ำฝนจะไม่ลงรายละเอียดอะไรลึกมากสำหรับเอกสารพื้นฐานที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าต้องเตรียมไปด้วย 1. พาสปอร์ต 2. ตั๋วเครื่องบินไปกลับ 3. เอกสารการลงทะเบียน KETA 4. แผนเที่ยว 5. เอกสารการจองโรงแรมที่ชำระเงินแล้ว 6. วัคซีนพาสปอร์ต คลิปนี้น้ำฝนจะเน้นย้ำไปสำหรับเอกสารสำคัญที่ต้องใช้ในกรณีที่เราติดตม.จริงๆนะคะ ใช้ในกรณีที่เราถูกสัมภาษณ์ในห้องเย็นค่ะ
เอกสารที่น้ำฝนเตรียมไปทั้งหมดนะคะก็จะมีเอกสารหนังสือรับรองการทำงานนะคะ นำบัตรเนาะแล้วก็ รูปถ่ายหน้างานด้วยความที่น้ำฝนเป็นวิศวกรใช่ไหมคะก็จะมีรูปถ่ายหน้างานที่แบบเราใส่หมวก safety หรืออะไรที่แสดงว่าเราคือวิศวกรจริงๆอะไรเงี้ยน้ำฝนก็แนบรูปไป 4-5 รูปนะคะแบบเพื่อแสดงให้เขาเห็นชัดเจนเนาะจะได้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ อ่ะแล้วก็เอกสารที่2นะคะน้ำฝนพกสำเนา book bank ไปด้วยค่ะก็ย้อนหลัง3เดือน6เดือนเนาะทุกคน ต้องบอกก่อนนะว่าเอกสารที่น้ำฝนเตรียมอ่ะไม่ได้มีใครบอกว่าผิดหรือถูกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนน้ำฝนตั้งใจเตรียมเองเพื่อเอาง่ายๆว่าทุกคนพี่โอป้าแกไม่รู้หรอกว่าแบบ เราเป็นใครมาจากไหนใช่ไหมคะเราก็ต้องเตรียมเอกสารเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะแล้วก็ น้องอีกเอกสารที่3ที่น้ำฝนเตรียมไปก็คือ เอกสารสรุปทริปเที่ยว ต่างประเทศประเทศอื่นๆที่เราเคยเที่ยวผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำเป็นสรุปทริปว่าเคยไปประเทศนู้นประเทศนี้มานะแนบรูปถ่ายอย่างเงี้ยค่ะให้เผื่อตม.เขาถามว่าเราเคยไปประเทศไหนมาบ้างเราก็จะได้มีให้ตม.เขาดูนะคะ แล้วก็ข้อ4เนี่ยก็คือเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเราเองแล้วก็น้ำฝนว่าการแต่งกายสุภาพมีส่วนสำคัญเนาะคิดง่ายๆว่าขนาดเราไปติดต่องานราชการนะคะของเมืองไทยเองอะเรายังแบบ ต้องแต่งตัวสุภาพเลยอะถูกไหมคะก็แต่งตัวให้สุภาพนิดนึงแล้วกันนะคะแล้วก็ภาษาค่ะภาษาอังกฤษสำคัญมากเพราะว่าแน่นอนค่ะเขาต้องสัมภาษณ์เราเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ อาจจะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากๆหรืออะไรน้ำฝนก็แนะนำว่า ลองฝึก เตรียมคำตอบสำหรับคำถามเพราะว่าจริงๆแล้วตม.เขามีคำถามไม่กี่คำถามหรอกค่ะที่จะถามเราเนาะก็ลองฝึกกันไปดูนะคะ อ่ะแล้วก็คำถามที่ถามว่าแล้วน้ำฝนน่ะโดนอะไรบ้างน้ำฝนน่ะ สรุปน้ำฝนก็ติดตมนะทุกคนคำว่าติดตมเนี่ยอย่าไปตกใจ คือมันไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะ ก็คือ พอเราติดตมนี่ก็คือพอเราจะผ่านตรง immigration ตรงโต๊ะสูงๆใช่ไหมคะเขาก็จะแบบเห็นเป็นพาสปอร์ตไทย ก็จะแบบเรียกให้เจ้าหน้าที่มาเชิญเราไป เราก็ต้องตามเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็จะยึดพาสปอร์ตเราไปใช่ปะเราก็จะเหมือนเข้าคิวรอทุกคนมันเข้าคิวเข้าสัมภาษณ์ประมาณ คือมันเข้าทีละคนน่ะทุกคนมันก็เลยแบบช้าน้ำฝนบอกเคล็ดลับนิดนึงนะ เวลาที่ทุกคนลงเครื่องอะค่ะ ให้ทุกคนรีบวิ่งไปเลยนะ รีบวิ่งไปตมเลยนะ อย่าใจเย็นแบบน้ำฝนนะ คือเอาจริงแล้วอะน้ำฝนที่น้ำฝนรอ 3-4 ชั่วโมงไม่ใช่อะไรหรอก ลงมาก็ยังไปเข้าห้องน้ำแปรงฟันทำอะไรชิวๆเดินเนิบเนิบโอ้ยค่อยๆเดินกว่าจะไปต่อแถว แต่ทุกคนคือจากประเทศต่างๆ หลายๆ เครื่องหลายๆลำอะมันมารวมกระจุกกันตรงที่ตมไงคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะคิวนานมาก มันก็มีทั้งคนที่ติดและไม่ติด เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าลงเครื่องอะวิ่งตรงไปเลยนะทุกคนเอาจริงวิ่งตรงไปตมเลย แล้วก็ไม่รู้เราจะติดหรือไม่ติดอะแต่ว่าวิ่งตรงไปก่อนเผื่อเราติดมันจะได้แบบ ไม่ต้องไปรอเวลานาน เพราะว่าตอนที่ระหว่างเรารอคิวเข้าคุยกับตมอะค่ะ มันจะไปทีละคนนี้ทุกคนมันก็เลยทำให้รอนาน แต่จริงๆอะไม่ต้องตกใจพอน้ำฝนเข้า พอถึงเวลาที่เข้าไปคุยกับตมเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินออกมาเรียกเรานะคะ ถือพาสปอร์ตเราแล้วก็ออกมาเรียกชื่อเราไปตามลำดับ น้ำฝนก็คือเข้าไปน้ำฝนตามตมเข้าไปนั่งเนี่ย น้ำฝนใช้เวลาในห้องที่ทุกคนเรียกว่าห้องเย็นนะคะ ไม่ถึง 2 นาทีนะเอาจริง คำถามที่น้ำฝนได้ก็คือ Can you speak English? คำถามที่ 1 คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมน้ำฝนก็ตอบ yes คำถามที่ 2 ก็คือคุณทำงานอะไร น้ำฝนก็ตอบ I am engineer พร้อมกับยื่นเอกสารนามบัตรแล้วก็หนังสือรับรองที่เตรียมมาให้กับเจ้าหน้าที่ไปเลย เขาไม่ได้ขอนะทุกคนแต่น้ำฝนยื่นให้เขาไปเลย แล้วก็คำถามที่ 3 ก็คือ คุณมาเกาหลีทำไม น้ำฝนก็ตอบว่า travel ฉันมาเที่ยว แค่นี้จบ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็แบบกดคอมแกะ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 แล้วก็สแกนพาสปอร์ตแล้วก็ อ่ะตามฉันมา พาเราไปประตูที่เข้าเกาหลี จบ มีแค่นี้แหละทุกคนที่รอมา 3-4 ชั่วโมงคือรอคิวอะที่มันนาน แล้วก็มีคำถามแค่นี้แหละ จบเลย <laughs> ง่ายไหมคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ